โอเค โอเค คือเอาจริงนอนอีกแล้วว่าขอโทษด้วยนะคะทุกคนที่ทำให้ผิดหวังนะคะ เอาจริงนอนกินอีกแล้ว <laughs> คือมันถนัดแบบนี้เข้าใจไหมมันไม่อยากแบบ นี่ไงกินเบอร์เกอร์เองนะคะถ้ากินแบบเป็นข้าวอะไรปกติก็ คือตรงเนี้ยมัน feel มันดีมันแบบว่า เออมันแบบสบายจังเลย <laughs> คือ feel มันได้ไง ก็เลยแบบไม่ได้อยากนอนหรอกเอาจริงอะแบบนี้ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่านอนปะไม่ได้นอนนอนเปล่าอะ เออนะ <laughs> อ่ะมาอยู่กันที่ เบอร์เกอร์หมูชีสซอส เบอร์เกอร์หมูชีสซอสเกรวี่ครับทุกคน นี่ ที่ฉันซื้อนะ เป็นเพราะอีหัวหอมนี้เลยค่ะ นี่ที่อยู่ในซอสเกรวี่เนี่ย มันดูฉ่ำปอดฉ่ำใจเด้งกรุบมากเธอ เดี๋ยวเรามาดูกันเราไปเวฟมาแล้ว มาดูกันนะคะ ปิ้ง นี่ฉ่ำไหมจ้าฉ่ำอยู่แหละอู้ชีสจะฉ่ำอยู่นะ แล้วหัวหอมกูอยู่ไหนเนี่ย มีนี่แหละ เอาหัวหอมฉันไปไหนเนี่ย ฉันเป็นคนชอบกินซอสเกรวี่มากนะจริงๆอะ เดี๋ยวเรามาลอง พี่เป็นคนชอบกินซอสเกรวี่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมตัวนี้ดูว่า น่าจะออกใหม่นะ เพราะเพิ่งเคยเห็นนะครับอ๋อ ไม่นะร้อน เห็นแล้ว อร่อยว่ะ ตัวนี้ได้อยู่ แต่ว่าโทนมันอะ มันจะออกหวานนะ ด้วยน้ำซอสเกรวี่ด้วย นี่ ฉ่ำปอด ฉ่ำเด้ง ฉ่ำใจปั๊บ นี่เป็นไง full option นี่ค่ะ เจอเลยพวกเธอ ไป อุ๊ย มีละหัวหอม โอเคอยู่นะ30 กว่าบาทมั้ง ไม่ชอบกินแป้งเยอะ ขอแป้งออกได้ปะ นี่ เป็นคนกินแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่ามันมีเชดดาร์ชีสด้วยเหรอ มีเชดดาร์ชีสด้วย หมูมันหอมพริกไทยดำมากเลยอ่ะพวกเธอ black pepper black pepper black pepper ไปกันต่อครับ ดูความเยิ้มแม่โจเว้ย กัดตัวอะไรเนี่ย กระดูกหมูเหรอ ของแถม special special menu เหรอ อร่อย นอนกินนี่เป็นงูไหมเนี่ย ไม่ได้นอนกิน เขาเรียกว่า พาดตัวแล้วกันนะ มันเป็น feel พาดตัว พาดตัวเอาพาดตัวแบบ เอาคางเกยหมอน แบบนี้ ขอประทานอภัยด้วยครับ ถ้าใครเห็นว่านอนกินนะครับ มันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของน้องๆนะครับ น้องรุ่น Gen Alpha Gen Z Gen น้องๆน้องๆรุ่น Gen Alpha น้องๆรุ่น Gen Z Gen Alpha น้องๆรุ่น Gen Z Gen Alpha นะน้องๆรุ่น Gen Z น้องๆรุ่น Gen Z Gen Alpha น้องๆรุ่น Gen Z Gen Alpha Gen Beta อาโทนิกลาโคตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย น้องๆ Gen Z Gen Alpha Gen Beta Gen Delta 2 Gen ORV Gen อะไรข้างหลังฉันมั่วๆเอานะ Gen X Gen Ultra Gen Beta หนูห้ามทำแบบนี้นะลูก มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีพี่มาดูพี่มาทำให้ดู มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี พี่มาทำให้ดูนะคะ ห้ามนอนกินแบบนี้ ไม่ได้ไม่ได้เด้อ นอนกินไม่ได้ค่ะ เพราะว่าโบราณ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 เขาจะสอนว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นงูนะคะ feel เบอร์เกอร์อีกตัวหนึ่งนะที่พี่ยุ้ยชอบมากเลยก็คือ เบอร์เกอร์อีกตัวหนึ่งที่พี่ยุ้ยชอบมากเลยคือเบอร์เกอร์กุ้ง แล้วมึงไม่ต้องใส่ชีสไม่ต้อง add ชีสไม่ต้องมีซอส ไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเลยนะเป็นซอสแบบ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องโรยไม่ต้องราดเทริยากิลงไป ไม่ต้อง add อะไรเข้าไปเพิ่มอ่ะ ไอ้มันเป็นที่มันเป็นซอสส้มๆนะนั่นอะกับแผ่นกุ้งอะแล้วกัดออกไป กับไอ้แผ่นกุ้งอะกับไอ้แผ่นแป้งกับกุ้งตรงที่มันเขาทำมันเป็นชั้นเบอร์เกอร์อันนั้นพอแล้ว อร่อยแล้ว29 บาท happy ส่วนอันนี้ก็เอาแฟนตาซีได้มีเชดดาร์ชีสมีซอสเกวี่มีเชดดาร์ชีสมีซอสเกวี่มีหัวหอม หัวหอมโคตรหวานบอกเลย แล้วก็พี่เป็นคนกินเบอร์เกอร์อะไม่หมดชิ้นอะเพราะว่าเราอยาก <laughs> เป็นคนแบบชอบกินโปรตีนมากกว่านะครับคาร์โบไม่เน้น <laughs> โอเคครับสำหรับ โอเคครับสำหรับเกรวี่ตัวนี้ก็ไปซื้อมาลองกินกันได้นะครับ ก็อร่อยถือว่ากินได้แบบอารมณ์ดีเลยแหละนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ